สาม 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 Riverside อนาคตสมบูรณ์แบบริมโค้งน้ำเจ้าพระยา บนทำเลศักยภาพ ติดวงแหวนรถไฟฟ้า mrt Blue Circle Line ที่เชื่อมต่อกับโครงข่ายรถไฟฟ้าทั้ง สิบ สาย ทั่วกรุงเทพ เจ้าพระยา สายน้ำแห่งชีวิต จุดรวมทุกเรื่องราวของวัฒนธรรม และเป็นพลังขับเคลื่อนให้ก้าวไปข้างหน้า ซ้ายจรดขวา ผืนฟ้าจรดผืนน้ำ คือคุณค่าที่เหนือกว่าในทุกมุมมอง ด้วยแรงบันดาลใจจากสายน้ำและธรรมชาติ สู่ความโดดเด่นของสถาปัตยกรรมที่มีเอกลักษณ์ สงบ ร่มรื่น และเป็นส่วนตัว บรรจงออกแบบเชื่อมโยงจากภายนอก สู่ภายใน สุนทรียภาพแห่งการพักผ่อน ออกแบบพื้นที่ส่วนกลาง ให้เปิดรับทัศนียภาพแนวกว้าง Waterfront สูดโอโซนบริสุทธิ์กับพื้นที่สวนขนาดใหญ่กว่า สี่พันแปดร้อย ตารางเมตร ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ พร้อมดื่มด่ำไปกับวิวโค้งน้ำเจ้าพระยา พักเอนกาย อ่านหนังสือ ปลดปล่อยอารมณ์และความคิด ไปกับธรรมชาติรอบตัว สัมผัสกับมุมมองที่เป็นที่สุดในทุกช่วงเวลา ออกแบบภายในให้โปร่ง โล่ง อยู่สบาย เพื่อการพักผ่อนที่แท้จริง เพราะที่แห่งนี้คือ คอนโดมิเนียมแห่งอนาคตสมบูรณ์แบบ ริมโค้งน้ำที่สวยที่สุดของเจ้าพระยา อยู่ให้โลกอิจฉาคุณ สามสามสาม Riverside